สวัสดีครับ SaleBike รีวิววันนี้นะครับ เอาใจสาวกสายซิ่งกับรถสปอร์ตพันซีซีตัวโหด Kawasaki ZX10R นะครับ ตัวรถปี สองพันสิบหก ครับ คันนี้การันตีไม่มีผิดหวัง สภาพตัวรถสวยหยาดเยิ้มสีเดิมโรงงานทุกจุด เจ้าของเก่าดูแลอย่างดี เลขไมล์ตัวรถคันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าวิ่งมาน้อยมากๆ เพราะเจ้าคันนี้เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ หกพัน กิโลแท้ครับ ตัวนี้การันตีไมล์แท้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวรถนะครับ ออปชั่นจัดเต็มจากโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นชุดโช้คหน้านะครับ sub tank ของ Showa รวมถึงปั๊มเบรกดิสคู่นะครับ ตัวนี้ของ Brembo ให้จัดเต็ม และปั๊มเบรกบนตัวนี้เป็นของ Brembo อีกเช่นกัน เท่านั้นยังไม่พอครับ ตัวรถมาพร้อมกับกันสะบัดไฟฟ้าของ Öhlins จากโรงงาน พร้อมชุดเกียร์ quick shifter นะครับ ตัวนี้เตะสนุกใช้งานได้ง่าย เครื่องยนต์ตัวรถสดสมบูรณ์ service ให้เรียบร้อย พร้อมขี่ใช้งานกันยาวๆได้เลย และที่สำคัญครับตัวรถนะครับมาพร้อมกับยางหน้าหลังใหม่ของ Pirelli Rosso ตัวนี้ดอกเต็มพร้อมขี่พร้อมออกทริป ในส่วนของชุดของแต่งตัวรถคันนี้ครับ บอกเลยว่าจัดทรงให้จบพร้อมรั่นหล่อพร้อมแรงไม่ว่าจะเป็นชุดชิวหน้าแต่งสี smoke ตัวนี้ตรงรุ่น รวมถึงในส่วนของอุดกระจกแต่งครับที่เป็นงาน ซี เอ็น ซี ด้านข้างตัวรถมาพร้อมกับชุดกันล้มแต่งตรงรุ่น ตัวนี้ให้ครบ สาม จุดตั้งแต่กลางตัวรถ รวมถึงล้อหน้าและล้อหลัง ในส่วนของด้านหลังครับมาพร้อมกับไฟท้ายแต่ง แอล อี ดี ไฟเลี้ยวในตัว และท้ายสั้นแต่งแม่เหล็กพับได้ ชุดโซ่สเตอร์แต่งตัวนี้หล่อดุดันใช้งานกันได้ยาวๆ ตัวรถขับสนุกเสียงเร้าใจด้วยชุดท่อแต่ง Akrapovic เอช พี ชุด full ไทเทเนียมตรงรุ่นเสียงรั่นมันเร้าใจ ราคาค่าตัวเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้ออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์งบจบที่ศูนย์บาท ผ่อนชิวๆเพียงแค่เดือนละ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้น เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านไปชมกับคลิปการสตาร์ทรถกันครับ